โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็เราก็อยู่กับ
ไอ้นายไปนะเขาเปิดมาครบแล้ว
WarZ เซิร์ฟสยาม แบบแนวสยามอะ
ไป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 วิ่งไปหา
เดี๋ยวมาดูทางด้านคลังนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว มาดูตัวละครก่อน ตัวละครก็สมัครใหม่แจก skill เต็มทุกตัวเลยนะ
อุ้ยเยี่ย 3344 ไล่ผมนาย มือซ้าย334ไล่ใช่อ่ะ
แจกเต็มทุกตัวเลย
นายไหนเดี๋ยวเรามาอยู่ด้วยกันอ่ะ
แล้วก็ตัวละครก็จะมีพวกประมาณนี้แหละ
ไล่ผมไล่ตัวหลังให้อยู่
เป็นตัวละครเติมนะ พวกซื้อเอาก็จะถูกหน่อย แค่ 50 GC เอง
โอ้โหไอ้เหี้ย3411มึงไล่เกิน
มีเยอะอยู่นะ
ยิงอย่างแรงอ่ะไอ้เหี้ย 3311 อ่ะ
โอเคเดี๋ยวมาดูทางด้านของปืนก็จะไม่มีเลยนะครับ ต้องไปฟาร์มเอานะ
เกินมึงยิงยังไงวะน้าไอ้เหี้ยไม่อยากจะรู้จริงว่ะ
ไปฟาร์มเอาตามเซิร์ฟอย่างเดียวเลย แล้วก็พวกแม็ก
ยิงอย่างแรงเลยเหี้ย3311 เนี่ย
เฮ้ยแม็กนี่ทำไมมันแพงเกิน
3311มึงก็ยิงเกินไปไอ้เหี้ย
STANAG 60 1,200 GC เลยเย้เช่ซีแม็กแค่15เอง
ที่ 3311ไล่ทุกเม็ดไอ้เหี้ยแม่งยิงอ่ะ
อันนี้ มีแค่ 60 นัดนะ แต่ตัวนี้มี 100 นัด ขายแบบยังไงวะเนี่ย แอดมิน เซิร์ฟเพิ่งเปิดเลยนะ
ไก่แล้วมาไอ้เหี้ยเอ้ย 3311 แม่งยิงอย่างเจ็บอ่ะ
มีอะไรอีกมีอุปกรณ์แต่งปืนนะ อุปกรณ์แต่งปืนแล้วก็ มีดระเบิดเกราะหมวก
เออผมเห็นอยู่นายโดนไล่แล้วไม่แล้วผมขึ้นมาช่วยเวทแล้วนายตายพอดีเวทแล้วผมยิงแม่งอ่ะไอ้เหี้ยแม่งไม่ไอ้เหี้ยแม่งไล่
กระเป๋าไม่มี อาหารมีนะครับ อาหารมีแล้วก็ มียา เบนเนตดีเอ็ก ประมาณนี้แหละ
อะไรวะหน้าปืนไม่ตรงอีกแล้ว
กล่องก็ยังไม่มีนะ เพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่ เดี๋ยวเข้ามาดูเซิร์ฟเวอร์ มีกี่เซิร์ฟเนี่ย มีอยู่7เซิร์ฟ ตัวนี้เป็น อะไร no drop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  3 PVP
นายตายเห รอนายตายเหรอ วิ่งขึ้นไปหา
PVP 3 แล้วก็เซิร์ฟฟาร์ม1นะ มีประมาณนี้แหละ คนก็ยังไม่มาเลย
ไหนมันเอาเป็ดมายิงผม
เพราะว่าเซิร์ฟ
นายมันเอาเป็ดมายิงผมไอ้ 3311อ่ะ
เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มก่อน GC ไม่แจกนะ GC ดอลลาร์ไม่แจก
หนวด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 
มีประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเข้าไปฟาร์มก่อน แล้วก็จุดเกิดบอส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็ดอยู่กับผมเป็ดมันไล่ผมแล้ว
จุดเกิดบอส
โอ้ยยิงเยอะไหน
ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ บอสเกิดทุก1ชั่วโมง หารถได้ตาม 3 แยก
3311ตีเปล่าเพื่อนผมรู้ว่านายโหดตีเปล่า
นะ
ตีเปล่า
3 แยกก็จะประมาณอย่างเงี้ย3แยก
ตีเปล่า
3แยก
3314 11
ตรงไหนที่เป็น3แยกอะรถจะ drop
เอานายออกมาตีกับผมดิเราจะได้เท่ากับก๊อตผมแพ้นายอ่ะนายยิงแรงอ่ะ
แล้วก็ขอ
นายไล่ผมทุกเม็ดเลยอ่ะ
งฟาร์มบอสไหนวะ ของฟาร์มบอสก็จะประมาณนี้
โอ้นายไล่ผมทุกเม็ดเลยอ่ะผมไม่ไหวอ่ะ
นะ อัตราการ drop 10%
ยากที่จะทนอ่ะ
M1 พวกสไนน่าจะ drop ยากเอ้ยไอ้นี่ยิ่ง drop ยาก 1% เอง
ตีผมดี
ฟาร์มทั้งปีทั้งชาติไม่รู้ว่าจะได้ไหม VS ก็เหมือนกัน 2% ไอ้นี่ drop ง่ายหน่อย
นะเฮ้ย
SVD ทำไม drop ยากวะ
ตีหน้าโง่มานี่
พวกนี้เป็นชุดนะครับ
ฮะ
เป็น heavy ชุดเกราะ ประมาณนี้
เราตีเนี่ยเราตี
ตอนนี้ก็ มี drop ง่ายก็ปืนอะไรวะ น่าจะเป็น
ไม่รอดเลยอ่ะ
พวกนี้แหละ
ไปทางไหนเขาก็ไล่ทาง
เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มดู ยศอยู่ไหนวะ เนี่ยนะครับ ยศก็จะประมาณนี้ โอเค เราเข้าเกมก่อน ไปฟาร์มก่อน โรนัลโด เซิร์ฟฟาร์ม
ตีไปตีไปเฮ้ยเฮ้ยหัวตีตี
เสียงดังหน่อยนะ อยู่ร้านเกม
เลข9ตีไป6เลข9ตีไป
มา ต่อ เมื่อกี้เมืองพวกนั้นไม่มีบอส แต่ว่าเมืองนี้มี วิ่งหารถจากตรงนี้ตรงนี้ไม่มีเลยวะ ของหาโคตรยากบอกเลย ลงไปจะตายไหมเนี่ย โดดลงไปเลย อุ้ยผีชิบหายแล้ว รีบไปเอาดาบก่อน ผมเจอดาบแล้ว ของหายากมากเลย
ขายขนมครับ
ยายังไม่มีเลยนะเนี่ย
ขายขนมครับ
และเมืองนี้มีบอส2ตัวด้วย อีกอย่าง
ขายขนมครับ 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 เฮ้ยอะไรไอ้เหี้ยอย่าแย่งของกูดิกูขายขนมไม่สัตว์ ขายน้ำดื่มครับ
เฮ้ยฟันตัวก็ตายแล้ววะ
ขายน้ำดื่มครับขายน้ำดื่ม
เฮ้ยเจอเกาะแล้ว
ไม่ใครเอาเลยควายอย่าเพ้ออย่าเพ้อ ไม่ใครเอาหรอกไม่ใครเอาหรอกไม่ใครเอาหรอกอย่า
เฮ้ยกระเป๋า กระเป๋าเวลอะไรวะเวล1เดี๋ยวเราเอาเก็บรวบรวมปืนไปยิงบอสก่อน สกา2กระบอกเลยสกาก่อน ไอ้พวกเกาะอย่างเงี้ยเก็บไว้เลย ผีมาดิผี
นี่อันนี้คือขายอะไรอะขายอะไรอะขายอะไรอะขายอะไรวะ
เก็บของเร็วมาก
ยาโดบเหรออ๋อยาโดบยาโดบเออแล้วยาโดบ ยาโดบเหรอ ยาอะไรเนี่ยยา
อุ้ยโดนตบแล้วโดนตบแล้ว
ว่าเห็นมันบอกว่ามันกินไม่ได้อ่ะ เฮ้ยผมเป็น FBI คุณกลัวไหมเนี่ย เฮ้ยผมเป็น FBI แล้วเนี่ย
P90 เก็บ
ผมเอาของกลางแป๊บเอาของกลางแป๊บเดี๋ยวผมจับคุณแน่แป๊บนึง
IMI เก็บ บอสน่าจะอยู่ข้างล่างนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ
คุณโดนจับแน่ยาบ้ายาบ้านี่ยาบ้า
เรามียาแล้ว
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
IMI โอ้ยแบนนิวเต็ม
อ้าวอ้าว
อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย M1
นอนนอนเออผมเก็บยาโดแป๊บ
เฮ้ย มัน drop ง่ายขนาดนี้เหรอวะ
ผมเก็บแป๊บผมเก็บแป๊บ
ไอ้นี้ P36
แต่ยาบ้าคุณโดนแน่
K9
เออ
เฮ้ย เดี๋ยว M1 มัน drop อย่างนี้เลยเหรอ บ้าไปแล้ว
คุณโดนนะคุณโดนนะ
damage เท่าไหร่เนี่ย150โอ้โหบ้าไปแล้ว บ้า Barrett
ผมจับนะผมจับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด บอสอยู่ข้างหน้า เราไปหาที่สูงๆขึ้น อย่าเพิ่งมานะ โอ้ยมีไอไม้ด้วยตรงนี้ มาดูว่าบอสจะ drop อะไรบ้างหยุด มีเยอะ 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 โอ้โหบานเลย เฮ้ย เจอปืนแรอยู่นะ เดี๋ยวเคลียร์ผีก่อน ถ้าฟาร์มสัก10ตัวนี่ไปหาเล่นได้เลยนะ เฮ้ยเจอไอ้นี่ด้วย มี QVZ แล้วก็ ARC ปืนไหนไม่สำคัญวะ ที่90ทิ้งไป ทิ้งไป ปากกาธรรมดา ทิ้งไป คูเปอร์ทิ้งไป ไฟฉายไม่ได้ใช้ทิ้งไป เราจะเก็บเอาปืนนี้ นี่ไปยิงบอสได้เนี่ย ปังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ขึ้นมาได้ยังไงวะ จบแล้วกู หาที่ขึ้นใหม่ ตายแน่ๆผมตายแน่ๆ วิ่งทันไหมเนี่ยยา2อัน หาที่ยิงใหม่ก่อน ตามมาไหมวะ ตามมาอยู่ เฮ้ยกระเป๋า ใหญ่ปะ ไม่มาอีก ว่าอะไรบ้างเนี่ย แทบจะมองไม่เห็น เฮ้ย มูเซอร์ มูเซอร์บาเลตปะน่ะ เหมือนจะเจอมูเซอร์กับบาเลตนะ เดี๋ยวผมไปดูกระเป๋านี้ก่อน ใส่ได้เยอะไหมวะ น้ำหนัก50โล เราคงต้องทิ้งของแล้วแหละ เดี๋ยวไปเก็บเอาสไนก่อน บอสตัวนี้ drop ให้2กระบอกเลยนะ SP6 กับ M1 ขอลองดิ ลั่นว่ะ ชอบ เดี๋ยวไปเก็บก่อน ก็จะประมาณนี้แล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะ M1 นี่เดี๋ยวฟังเสียง M1 ว่ะ หาผีก่อน ไป